ที่จากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้เรากำลังจะไป Family Trip นะครับผมที่ Tokyo เย่ Tokyo จริงๆไปแบบ สิบ ครั้งได้ละมั้งนี่ครั้งที่ สิบเอ็ดหรือ สิบสอง แล้วไม่รู้อะแต่ว่ารอบนี้ก็จะไปเป็นแบบสวสูงวัยพาคุณพ่อคุณแม่แบบไปชิลๆไปดูซากุระไม่ใช่ ไปดูฟูจิไปดูหิมะนะครับผม ก็แบบไม่ได้ขึ้นรถไฟเลยก็คือแบบจ้างคนขับรถพาเที่ยวทั่ว Tokyo นะครับผม เน้นกินเน้นพักเน้นนอนนะครับ ก็เคาน์เตอร์เช็คอินการบินไทย Business Class อยู่ตรงแถว เอ บี นะครับผม แถว เอ บี เนี่ยก็จะอยู่ฝั่งซ้ายสุดเวลาเข้ามาในสนามบินนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ข้างๆกับ Fast Track Immigration ก็สำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองจะมาสายแน่ๆเนี่ยก็เข้า Fast Track Immigration คิวหนึ่งนาทีนะครับผม เพราะฉะนั้น flight ห้าทุ่มก็มาสี่ทุ่มก็ยังทันนะครับผม สบายๆงั้นก็เดี๋ยวไปหาคุณพ่อคุณแม่ก่อนคุณพ่อคุณแม่มาถึงสักพักใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวท่านรอนานอ่ะไปไหนกันครับวันนี้
ไป Tokyo ครับ
พร้อมลงออนเซ็นไหมครับ
ได้เลย
แก้ผ้านะครับ
ชัวร์ค่ะชัวร์
นี่ก็จะเป็นสามหนุ่มที่จะแก้ผ้าลงออนเซ็นด้วยกันที่ฟูจิคาวาโกะ
พระเขาเขาให้พระเที่ยวมาผืนหนึ่งเมื่อ
ภาคเดียว
สละสละสิทธิ์ครับสละสิทธิ์
ใช้ผ้าผ้าเล็กๆ ใช้ผ้าเล็กๆมาหนึ่งเอาไว้ปิดครับ ไว้ปิดหน้าเขาก็จะไม่รู้เป็นใคร เขาก็จะไม่รู้ของเราเป็นใคร
เขาบอกว่าถ้าไปเนี่ยนะลงออนเซ็นแล้วแก้ผ้าเนี่ยนะไปกับคนอื่นไม่อายแต่ถ้าไปกับครอบ
ไม่อายครับเนี่ยสามหนุ่มสามหนุ่มแก้ผ้าลงออนเซ็นหลังจากที่กินข้าวในลาวน์อิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่ gate gate อยู่ Satellite Satellite เนี่ยต้องนั่งรถไฟออกไปเป็นรถไฟ เอ พี เอ็ม ทางซ้ายนี่ครับย่อมาจาก Automated Passenger Movement มั้ง ก็เขาก็จะต้องเช็ค boarding pass กันนะครับ ว่า gate ของเราเนี่ยอยู่ที่ Satellite จริงหรือเปล่าตรงนู้น แต่ก่อนก็คือเป็น manual ก็คือแบบพนักงานมาดูว่า gate อะไรถึงจะไปได้ แต่ตอนนี้คือแบบสแกน boarding pass เราก็ไปได้ก็สะดวกขึ้น สายเสมอนะครับ boarding time ห้าทุ่มยี่สิบ flight ห้าทุ่มห้าสิบห้า gate ปิดสิบห้านาทีก่อน อันนี้เรามาถึงห้าทุ่มสามสิบเจ็ดแต่ว่าข้างนอกคนยังต่อคิวกันอยู่เลย เพราะฉะนั้นชิวๆนี่แรงบันดาลใจคุณพ่อนะครับ คือกระเป๋าสีชมพูด้วยเหตุอันใดก็ไม่รู้ป่าว่า welcome drink จะเอาเป็นแชมเปญคนละสองแก้ว
ครับ
อืม ให้มันรู้สักบ้าง
เผาเสลดครับ
เผาหัวหน่อย
เผาเสลด
เผาสเลดอุ้ย amenity ใหม่ amenity ใหม่สิริวัณวลี ทรงพระเจริญ ฟังนะครับผม slipper นะครับ แล้วก็ผ้าห่ม อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะ
ลูกชุบวัว
อ๋อ มีลูกชุบ ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณครับ Welcome drink แน่นอนนะครับแชมเปญ of course ที่เปลี่ยนไปของ Amenity Kit นะครับ ของสิริวัณวลี ที่เรามีเหมือนกับเหมือนเดิมก็คือพวกแบบเอ่อลิปบาล์มหรือว่าพวกผ้าปิดตาก็คือถุงเท้า ถุงเท้าไม่มี แล้วประเด็นคือ ขออนุญาตนะครับ เราใส่ถุงเท้าการบินไทย สมัยที่เป็นจิมทอมสันมาขึ้นเครื่องนะครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นสิ่งที่หายไปคือถุงเท้าถามว่าเสียดายไหมไม่ค่อยเสียดายถุงเท้าใส่ไม่ค่อยสบายมันเป็นเหมือนถุงเท้าที่แบบคุณภาพต่ำแล้วก็แบบใช้แล้วทิ้ง อันนี้คือเอามาขึ้นเครื่องเพราะว่าบนเครื่องอะบางทีมันหนาวแล้วถุงเท้ามันหนาดีปกติเป็นคนไม่ชอบใส่ถุงเท้าหนาๆก็เลยเอามาขึ้นเครื่องนะครับ ก็เลยสามารถที่จะเอามาใช้แล้วทิ้งได้เลย พอถึงปลายทางนาริตะก็คือไปทิ้งขยะเรียบร้อย ขออนุญาตอวยยศ Flight Attendant ผู้ชายการบินไทยคลิปนี้นะครับ เขาพยุงคุณพ่อคุณแม่นั่ง แล้วก็พับผ้าห่มให้ คือบินมาหลายอันหนึ่งก็ไม่เคยเจอการบริการที่ดีขนาดนี้มาก่อน แล้วก็อยู่ดีก็คือเอาเครื่องดื่มมาให้บอกว่าเอ่อ celebration นะครับ นี่มันถือเป็น flight attendant ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเจอมา หลังจากบิน business class มาแบบสี่ห้าสิบ flight อ่ะ โอ้โหสุดยอดมาก เดินเดินมาอยู่ เฮ้ย แบบผ้าปูอ่ะ มันไม่ดีก็เลยแบบมาพับให้ ที่น้ำที่วางแล้วก็หูฟังวางกันอยู่แบบไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะ ก็คือแบบมาจัดเก็บให้ โอ้โห ดีมาก ดีแบบดีไม่น่าเชื่อ
เพื่อ
ผ่าน immigration เรียบร้อยแล้ว เช้ามาก ตอนนี้
ไม่ก็เขาจะ
เจ็ดโมงที่ไทยก็คือประมาณเก้าโมงที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็หยิบของจากเครื่องมาเต็มเลย เอ้าฮัลโหลคนขับรถมาแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอ่อก็มารับถึงที่เลย อันนี้ก็จองผ่าน agent ไปนะครับ วันละประมาณแปดหมื่นเยน ห้าวันก็สี่แสนเยน ก่อนถึงวันประมาณสามวันเขาก็จะลากเราเข้ากลุ่มเดียวกับคนขับรถ แล้วก็เป็นเหมือนกับ เออเป็นเหมือนกับ account แปลภาษาของไลน์อ่ะ เพื่อที่เราจะได้พิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเข้าไป เขาก็จะแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วพอภาษาญี่ปุ่นเขาพิมพ์มาเขาก็เป็นภาษาอังกฤษให้เรา สนุกมาก โอเค
I I drive car come back here.
โอเค
Okay.
อู้สิบเอ็ดองศาฮะสิบเอ็ดสิบสององศา แต่ว่าอุ่น เพราะว่าเสื้อหนาวดีมากเลย
อีตัวเนี้ยอยู่เลย
ซื้อมาเพื่อได้ใช้ เย้ เป็นรถตู้
ตรงนี้กับบ้าน
สีน้ำเงินสวยงาม
พ่อนั่งหน้า
<laughs> จริงๆ ถ้าเกิดคนมาไม่เยอะนะครับ สามารถจองผ่านได้ อันนี้ก็จะเป็นรถตู้ธรรมดา ไอ เอส So this is our car for the next five days.
Perfect.
Uh, our car.
Uh,
Five days.
ah yes.
Okay, same car.
The this car all,
This car.
all, all me.
All you. Okay.
Yes.
Thank you. จุดแรกนะครับ มาถึงไม่น่าต้องรอนะ ไม่มีคิวเลย อิชิรันราเมน
อย่างยิ่ง
ได้
お出がし終わりましたら、前のボタンでお呼びくださいませ。失礼いたします。
ควีนโอเนียนธรรมดา
ได้ และจุดพักรถนะครับ กินไอติมแล้วก็กินกาแฟ ขับออกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งจากร้านราเมง แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ขับไปต่ออีกชั่วโมงหนึ่งนั่งยาว โดรายากิครับผม เป็นขนมโดเรมอน ข้างในเป็นถั่วแดงใช่ไหมครับ ก็ feel เหมือนเป็นแบบแพนเค้กถั่วแดง ข้างในคือแบบร้านอาหารเยอะมาก แต่ก็เป็นอาหารแบบ basic นะ เป็นแบบโซเมนราเมง แล้วก็แบบดังโงะเกี๊ยวซ่าทาโกยากิ คนนั่งกินกันชิวๆอารมณ์เหมือนแบบจุดพักรถประเทศไทยตรงบางปะกงนะ destination แรกนะครับ Mount Fuji Ropeway คนเป็นล้าน ซื้อตั๋วตอนนี้ได้ขึ้นอีกทีประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็ซื้อตั๋วไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะลงไปหาร้านนั่งรอ แต่เขาจะบอกคิวไว้บนตั๋วเลยครับว่าเป็นแบบคิว สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย อะไรเงี้ย อันนี้ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย เพิ่งเรียกขึ้นเมื่อกี้ ตอนนี้ของเรา สองพันแปดร้อยห้าสิบ ก็ สามร้อย คิว ตามสไตล์นะสำหรับใครที่ไม่ได้เช่ารถมาหรือว่าจ้างคนขับรถมานะครับ ก็จะมีรถบัสวิ่งในโซนนี้อยู่หลายเส้นเลยเนี่ยมีแบบ omnibus มีรถที่เป็นรถเมล์ประจำทาง ก็จะมีเหมือนกับเป็นแบบ stop หนึ่งสองสามสี่ให้คนแบบไปลงไปแบบดูแถวแถวริมทะเลสาบบ้างแถวแถวตรงที่เป็นต้นเมเปิลบ้าง ก็มาเองไม่ยากแต่ว่านั่งรถไฟออกมาน่าจะมีแบบสองชั่วโมงกับสามชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะมันลงแถวๆแบบฟูจิคิวถ้าอยู่ในเมืองก็แบบสองสามต่ออยู่ถึงจะออกมาได้วันนี้แดดแรงดีมากเลยอากาศเย็นนะแต่แดดแรงที่ตั๋วของเราสองแปดห้าศูนย์นะครับตอนนี้สองแปดหกศูนย์เข้าไปก็ตอนซื้อตั๋วนะครับเขาบอกว่าประมาณบ่ายสามสี่สิบถึงจะได้ตอนนี้บ่ายสองโมงห้าสิบห้าก็ได้ขึ้นแล้วคือเหมือนเขาก็คงประมาณการเอาไว้ให้มันเยอะไว้ก่อนโอ้โหขึ้นมาต่อคิวต่ออยู่ดีสุดปังทิปตั๋วนะครับใครมีสัตว์เลี้ยงก็สามารถเอามาได้เขาให้เราต่อแถวสามแถว เห็นวิวสวยๆบนรถแบบนี้สภาพนะครับ โคตรแน่น แน่นสัตว์ แน่นเหมือน ขึ้นรถไปทำงาน แต่ถ้าเกิดเขาแบบขนาดนี้ ก็จะคิวนานมากขึ้นอีกเท่าตัว เก็บความรู้สำหรับภูเขาไฟฟูจินะครับภูเขาไฟฟูจิยังเป็นภูเขาไฟที่ยัง active อยู่ แปลว่ามันยังสามารถระเบิดได้ทุกเมื่อรอบล่าสุดที่ระเบิดเนี่ยน่าจะประมาณสามร้อยปีที่แล้วประมาณปีพันเจ็ดร้อยกว่าๆ ซึ่งมันก็ปะทุมาแล้วรอบหนึ่ง แปลว่าถ้าเกิด ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วมันปะทุก็คงไม่แปลกอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ภูเขาไฟที่แบบดับไปแล้ว และจริงๆภูเขาไฟฟูจิเนี่ยไม่ใช่เป็นภูเขาไฟเดียวนะจริงๆมันเป็นสามภูเขาไฟ ซ้อนกันมันมีชื่อแบบโคโคฟุแล้วก็โคคูจิแล้วค่อยมาเป็นฟูจิอีกทีหนึ่งที่เป็นภูเขาไฟปัจจุบันตรงเนี้ย เออ นี่เราขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มันมีคิวขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องมีคิวลงและโน่นคือคิวลง my god
อ๋อมีงานนี่เหรอ
มี <laughs> ไม่ก็คือนั่นแหละแต่ว่าเหมือนลงมาทางนี้ ตั๋ววันเวก็คือ ขึ้นอย่างเดียวแล้วก็เดินลงด้วยตัวเองก็ได้ก็จะประหยัดไปประมาณห้าร้อยเยนพันเยนคือไปกลับไปห้าร้อยกลับห้าร้อย แล้วก็มีตั๋วเอ่อ ตั๋วสุนัข
ตัวหมา
ตั๋วหมาขึ้นมาได้แล้วว่าหมาก็ต้องจ่ายตังค์นะครับ
แม่
เกือบเกือบเป็นหมาที่ดีเนาะมีคนเอาข้าวให้กินแล้วก็มีคนจ่ายค่าตั๋วให้ด้วย ชีวิตดีจังเลย มีคิวขึ้นแล้วก็ต้องมีคิวลงนะครับโอ้โหอย่างยาวเจ้าช่วย
ร้านมันปิดแล้วนี่
ยาวไปถึงโน่นเลย
ร้านมันเริ่มปิดแล้วนี่
ใช่ครับ คนที่อยากเล่นนะครับก็สามารถซื้อถ้วยร้อยเยนจากตรงนั้น มาโยนข้างใต้ กิงกิตรงนี้ เพื่อความโชคดี
ให้เขาลอดรูเหรอ
ลอดรูลอดวงกลมตรงเนี้ย อีกจุดที่สวยยังไม่น่าเชื่อก็คือ จุดที่รอรถ cable car นะครับโอ้โหดูเป็นแบบแสง sunset
排成三队等候。
หน้าที่แม่นะครับก็คือตากล้องประจำกลุ่ม เพื่อให้ทุกคนถ่ายรูป <laughs> กูจอบ หนึ่งในร้านที่ ควรต้องซื้อนะครับ คือฟูจิยาม่าคุกกี้จะเป็นคุกกี้รูปภูเขาแต่ว่าเมื่อกี้มาตอนบ่ายสองคือโซเอาแล้ว ขายดีมากร้านปิดแล้วนะครับโอ้โห เลมอนเนดอร่อยไหมครับชิมหน่อย
เฮ้ยก็
อร่อยใช้ได้ก็เป็นการนั่งกินเลมอนเนดวิวฟูจิ
ทำอร่อยรสชาติดี
นั่งดูวิวฟูจิ
วิวฟูจิตรงนี้โอ้โห ร้านน่ารักมากเลยดูดิ การขึ้นภูเขา ไปดูเจดีย์นะครับแล้วก็เป็นวิวเหมือนกับวิวภูเขาไฟฟูจิ กับทะเลสาบ ศึกษามาเขาบอกว่า ขึ้นบันไดหลายร้อยขั้น สำหรับใครที่เขาไม่ดีก็แนะนำว่าไม่ขึ้นมาดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าวิวจะคุ้มกับที่จะเหนื่อยขึ้นไปหรือเปล่า สภาพนะครับ เดินขึ้นบันได แหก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 
เนี่ย
เนี่ยจะดี
นี่ไงยอดนั้นพอดีอ่ะ
และแล้วก็ขึ้นมาถึงแล้วครับ เฮ้ย
สวย
สวยมาก ประเด็นคือ พระอาทิตย์ตกแล้ว นี่มัน สี่โมงห้าสิบแต่ว่าท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว โอ้โหสวยจริง สวยมากคุ้มค่าที่ขึ้นมา ขึ้นมาดูนี่ครับผม เจดีย์ ห้าชั้น แล้วไงต่อ เจดีย์นี้ไม่ใช่เป็นเจดีย์เก่าแต่อย่างใดนะครับ เพิ่งสร้างมาเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพื่อรำลึกถึง ทหารที่เสียชีวิตไปในช่วงสงครามที่ผ่านมานะครับ ก็ข้อดีคือวิวสวยมาก แต่ข้อเสียคือเดินบันไดเยอะแล้วเหนื่อย ก็ อืม ถ้าอยากออกกำลังกายก็มาด้วยก็ดี แต่ถ้าเกิดว่า มีที่อื่นให้ไปก็ไม่ซีเรียสนะครับผม จบวันที่ร้าน โยริโมโตะนะครับผม เป็นปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น สั่งเป็นเซตใหญ่ แบบพรีเมียมมีทั้งโกเบ beef วากิว นะครับผม เซตใหญ่ที่สุดของร้านนะครับ เมื่อสั่งไข่มาจิ้มเนื้อแต่ไข่เหลือนะครับ
ไข่เหลือค่ะ
แล้วเราก็จะมีถ้วย ที่เรากินกระเทียมน้ำมันงาไว้ เอาน้ำมันงาออกนิดหน่อย แล้วก็ใส่ไข่ไป กลายเป็นไข่เจียว โคตรอร่อย โคตรอร่อย สวัสดีวันที่สองจากฟูจิโยชิดะครับ วันนี้เราก็จะเที่ยวในโซนฟูจิ แล้วก็รอบๆทะเลสาบ
นี่เอาหมูอันนี้มา
คาวากุจิ ก็ นัดคนขับรถเก้าโมงครึ่งเขามาตรงเวลามาก เดี๋ยว stop แรกเราก็จะไป Starbucks กันก่อนนะครับ ไปหากาแฟกิน แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวแม่บ้านไม่แม่บ้านหมู่บ้านข้างๆแวะ Starbucks ก่อนนะครับผม Thank you ขอบคุณครับ Drinks over there. Thank you. ก็สั่งเป็นกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตไป สวัสดีจากโฮชิโนะไทยนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ น่ารักน่ารัก ออกมาจากโซนคาวากุจิประมาณ สิบห้า นาที ก็จะเป็นแบบ หมู่บ้านที่คนมาซื้อของกินเดินดูตึกเก่าๆกัน และดวงดีมากๆครับ พวกเราวันนี้ ฝนตกจ้า คนญี่ปุ่นศูนย์นักท่องเที่ยวร้อย แต่ของกินน่ากินหลายอย่าง อันก็จะเป็นร้าน traditional Chinese เป็นสไตล์ย่างปลา โอเค ร้านอาหารนี้เรียกว่าสไตล์โรโบตะยากินะครับ ก็จะเป็นย่างถ่านที่อยู่ใกล้ๆเตาเลย
えっと、わさび、ブラックペッ
ก็หลังจากที่เรากินข้าวเรียบร้อยนะครับ เราก็มากินของหวานเพราะว่าฝนมันครึ้มๆก็เลยไป museum แล้ว museum ปิด กินนมแทนแล้วกัน ก็มาร้านชื่อเปเปอร์มูนนะครับ อยู่ทะเลสาบข้างๆมานากะ Hello have a seat for five person วางรอโต๊ะนะครับ ก็จะมีโซนขายของ souvenir น่ารักน่ารักให้ แก้วกาแฟที่นี่ไม่มีหูจับนะครับ ต้องกินเป็นแบบซดซุปเหมือนมิโซะซุปอันไหนพ่อลองกินให้ดู
พูด
นี่ซดเป็นซุปมิโซะ
มุมนี้มุมนี้มุม
อืม
โอ้ยคิ
เบียร์ local ครับ เป็นเบียร์ที่ทำจากน้ำจากภูเขาไฟฟูจิ
มีอะไร
ชื่อฟูจิซากุระไฮเบียร์ครับ เป็นเบียร์แบบรอช
เบียร์ local เนอะ
เป็นเบียร์แบบ smoke beer กินแบบเหมือนเวลากินบาร์บีคิวอะกินเหมือนแบบ
อันนี้คุณ
ซาลามี่บาร์บีคิว
ครับยัง
อร่อยอยู่
อื
smoke มากครับ
ม กินอยากกินแซลมอนลมควัน
เออกินแบบแซลมอนรมควันเลยครับ
<laughs> กินลมควันจริงๆค่ะ
เออมาตายหาเลย
smoke เนาะ
กินไม่เยอะกินกินไม่อั้นเลยแบบเนี้ย
เออปกติฟูจิเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้นี่ตอนนี้อย่างครึ้ม นี่เรียกว่าโออิชิพาร์คนะครับ ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่แบบคนแบบมาเดินดูดอกไม้ เดินดูใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็มาถ่ายรูปกับวิวฟูจิที่แบบมันมีแบบ foreground สีแดงๆ background ฟูจินะครับ ก็นะก็ต้องมาอยู่ดี ไม่มาก็คือนอนอยู่โรงแรมไหนๆก็มาแล้วมาแล้วกันนะครับในฟูจิกันต่ออีกประมาณสามนาทีนะครับ ก็จะมาอยู่กันที่นี่โมมิจิ Tunnel ก็จะเป็นถนนที่มีต้นเมเปิลสองข้างทางสวยๆ นี่ขนาดแสงไม่ค่อยดีเนี่ยยังส้มแดงขนาดนี้ สวยมากเลย ก็ขับเลยไปก่อนกับรถแล้วก็เลี้ยวเข้ามาจอดได้ ก็จะแดงแปรดเปิล corridor โหโคตรสวยจริง ลองดูนะหนึ่งสอง นะว่ามาตอนแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆตอนมีแสงเยอะๆเลยไม่ก็เนี่ยมาตอนที่แบบโพเพโพเพนิดนึงก่อนที่เราจะแบบไปกินข้าวกับโรงแรมเนาะเพราะว่าเขาเปิดไฟแต่คนเยอะมากเลยนะเนี่ยนี่แต่สวยมาก ตรงนี้มันดูเหงาๆไงไม่รู้เนาะ เดี๋ยวมันยังไม่ดึกพอ โอ้ครับ
ยังไม่ถึงเวลาเขามากินกันมั้งเนี่ย
มองไปทางนี้ก็สวยแฮะ ก็จะมีข้อดีของแต่ละเดือน
เรามาเดือนสีแดง November สีแดง December กันมีแต่ขาว โอ้หิมะเต็มยอดเลยนะฟูจิเดือนไอ้ December เนาะ
นี่เดือนพฤษภามีลาเวนเดอร์เนี่ยเจ๋งนะ
มีด้วยเหรอ
เออร้านนี้คือโฮโตคุระฟูนารินะครับ ก็จะเป็น dish แบบ local ของชาวคาวากุจินะครับ ก็จะเป็นเอ่อเหมือนก๋วยเตี๋ยวนาเบะที่เป็นเส้นทำเองแบบแบนๆคล้ายๆอูด้งแต่ว่าความแบนจะคล้ายๆเฟตตูชินี่นะครับ ก็ใส่เป็นหมูใส่เป็นกิมจิใส่ผัก ได้ทุกอย่างฮะ นี่อะไรเลยครับ อ๋อนี่ก็เป็นการกดคิวเหมือนกันเมื่อกี้กดแล้วใช่ปะ นี่นะครับผม เมนูเปิบนะครับ เนื้อม้าดิบ
ไม่กล้า
เงี้ยครับ ไม่แย่นะครับ
เหมือนซกเล็ก
เออใช่ครับ เหมือนกินก้อยดิบ กินสไตล์บ้านนี้นะครับ ไปที่ไหนก็สั่งเหมือนบุฟเฟ่ต์ นี่เป็น ซุปปูนะครับ อันนี้
เส้นเหมือนเมื่อ
อะไรก็ไม่รู้
ตอนเที่ยง
อันนี้น่าจะเป็นหมู เป่าฮื้อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิมจิ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ สนนราคามื้อเมื่อกี้ก็ประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเยนนะครับ ก็ประมาณ สามสี่พันบาทออพอได้นะ ถามว่าอร่อยไหม มันกินแล้วอร่อยเวลามาอากาศหนาวๆเพราะมันเป็นเหมือนกับต้มๆนะ แต่รู้สึกว่าแบบเส้นหนักเยอะมาก ก็ถ้าต้องรอสองสามชั่วโมงคิดว่าไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าเมื่อกี้ตอนออกมาเนี่ยมันเริ่มมีคนต่อคิวประมาณแบบหกเจ็ดคิวแล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มนะถ้าเกิดต้องรอนานๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาถึงได้กินเลยก็พอได้นะครับ ก็แปลว่าเมื่อวานถือว่าโชคดีที่เราได้ย้ายร้านไปกินปิ้งย่างก่อนครับ ก็จบวันที่สองนะครับผมพาพ่อแม่มาแวะลอสันกันนิดนึงนะครับ เผื่อแบบซื้ออะไรเช้าๆกินบางทีแบบคนแก่ๆเขาตื่นกันเช้าใช่ไหมก็ประมาณว่าแบบกินกาแฟกับขนมปังขนมปังอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะออกจากโรงแรมพรุ่งนี้ประมาณแบบเก้าโมงสิบโมงนะครับคนแก่เผื่อเขาตื่นเร็ว จะได้มีอะไรกิน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกจากคาวากุจิโกะนะครับ เข้าโตเกียวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะฮาโกเนะก่อน เอ่อก่อนที่เราจะเข้าโตเกียว เดี๋ยวจะไปดูศาลจงศาลเจ้า แล้วก็ไปแวะกินอาหารแถวๆนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้หนาวควันออกปาก อยู่โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน